สวัสดีครับผม A&N Channel ครับทุกคนครับวันนี้นะครับผมได้มีสาระดีๆนะครับมาฝากทุกคนอีกเช่นเคยนะครับซึ่งสิ่งที่ผมนำมาฝากในวันนี้นั่นก็คือในเรื่องของหลักเกณฑ์นะครับของร้านโดนใจนั่นเองนะครับที่เป็นร้าน ที่จะมาช่วยโชห่วยน้องใหม่นะครับที่หลายๆคนถามถึงกันนะครับ และต้องขอบอกตรงนี้ไว้ก่อนนะครับว่าโดนใจนะครับผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรกับโดนใจนะครับคือผมมาทำในวันนี้ก็คือตามคำเรียกร้องนะครับของแฟนเพจนะครับของแฟนคลับที่มาถามเนาะก็ผมก็อยากรู้ด้วยเหมือนกันนะครับผมเลยถือโอกาสมาทำคลิปนะครับเขาไม่ได้จ้างผมมาทำเขาไม่ได้บอกผมมารีวิวเนาะก็คือผมมาทำเองนะครับซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเขาเลยนะครับก็คือผมก็ขออนุญาตนะครับเอาข้อมูลในเพจของเขามาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับผมก็ไม่ได้มีข้อผูกมัดหรือว่ามีส่วนได้ส่วนเสียอะไรต่อกันเนาะต้องขอแจ้งไว้ก่อนนะครับผม ก็ทำไมผมถึงได้มาเล่าถึง ร้านนี้ทั้งๆที่ผมทำถูกดีอยู่แล้วต้องขออนุญาตเท้าความก่อนนะครับก็คือว่า ตามภาพเลยนะครับมีน้องท่านหนึ่งที่เป็น FC จากช่อง A&N Channel เนี่ยเขามาถามเขาทักมาหาในเรื่องของ ในการทำร้านถูกดีนะครับแต่เงื่อนไขเขาไม่ผ่านคือว่าเขายังไม่มีร้านมาก่อนนะครับเขาก็เลย ไปเจอนะครับร้านโดนใจที่เหมือนไปเจอที่ไหนสักแห่งนี่แหละแล้วทีนี้เขาก็เลยอยากมาถามว่าเขาก็เลยถามผมในไลน์ว่าพอจะรู้จักข้อมูลอะไรยังไงไหมซึ่งผมก็ตอบเขาไปนะตอนนั้นก็คือ เขาโทรมาด้วยนะครับ ที่ทักไลน์มาแล้วเขาก็โทรมานะครับผมก็บอกว่าไม่รู้จักนะครับผมก็เลยเอางี้เดี๋ยวผมจะหาข้อมูลให้นะครับซึ่งวันนี้ก็เลยถือโอกาสนะครับมา เล่าให้ฟังนะครับซึ่งผมก็เอาข้อมูลนะครับมาจากต้องขอขอบคุณนะครับเพจ ร้านโดนใจนะครับ ที่ขึ้นในภาพนี้นะครับคือผมเอาข้อมูลมาจากเพจตรงนี้แหละเพจ Facebook นะครับได้เอามาเล่าให้หลายๆท่านนะครับที่สนใจนะครับที่จะยกระดับโชห่วยของท่าน ที่มีอยู่แล้วนะครับอยู่ที่บ้านของท่านนะครับที่ อยากมีระบบนะครับมาช่วยดูแลนะครับอยากพัฒนาระบบให้มันดียิ่งขึ้นนะครับก็ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งนะครับที่มาช่วยโชห่วยของเรานะครับมาช่วยยกระดับโชห่วยของเรานอกจากถูกดีแล้วเนาะนะครับก็ ข้อมูลลึกๆเนี่ยผม ยังไม่ทราบนะครับทุกคนว่ามันเป็นยังไงเนาะแต่คือผมจะมาเล่ามาพูด ถึงในส่วนที่เขาแชร์ลงมาหน้าเพจว่ามันมีเงื่อนไขอะไรยังไงสำหรับที่ท่านที่ไม่มีเวลานะครับที่จะไปค้นคว้าค้นหาวันนี้นะครับผมได้นำข้อมูลเบื้องต้นนะครับต้องบอกว่าเบื้องต้นก่อนที่อยู่ในหน้าเพจเนาะมาเล่าให้ท่านฟังนะตรงนี้เลยนะครับก็ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะแล้วก็ ไปเริ่มกันเลยนะครับซึ่งหัวข้อนะครับที่ผมจะมาเล่าในวันนี้ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ10 ข้อดีนะครับทำไมเราถึงเข้าร่วมกับร้านโดนใจนะครับแล้วก็เงื่อนไขการเข้าร่วมมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ โดนใจเนี่ยลงทุนอะไรให้เราบ้างนะครับและก็ข้อที่4นะครับขั้นตอนการเป็น partner กับโดนใจนะครับ ผมขออนุญาตนะครับเล่าถึง10ข้อดีก่อนนะครับว่า ทำไมนะครับเราถึงเข้าร่วมกับโดนใจเนาะ ข้อดีข้อที่1ก็คือมีของครบนะครับก็คือโดนใจเนี่ยก็คือจัดการ สินค้าให้เราครบทุกรูปแบบนะครับ ปรับสินค้าให้เข้ากับพื้นที่และเข้าชุมชนของร้านนะครับก็คือสินค้าครบก็คือเขามีหลากหลายมากนะครับก็มันจะมีแคตตาล็อกให้นะครับผมก็เข้าไปในเพจ ของ LINE ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นวิดีโอให้ดูว่าคือเขาจะมีแคตตาล็อกให้เลือกเยอะมากมายนะครับก็คือเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูเนาะซึ่ง ตัวนี้ก็คือสามารถหาดูได้อยู่ในเพจ LINE นะครับของโดนใจนะครับ ก็มีสินค้าเยอะมากมายทั้งสินค้าป้ายเหลืองและสินค้าปกตินะครับก็มีให้เลือกสรรนะครับผมข้อที่2ก็คือนะครับนี่เลยสำหรับท่านที่ อย่างที่ตอนถูกดีเนาะก็บอกว่าไม่อยากเป็นลูกจ้างใครนะครับอันนี้โดนใจตอบโจทย์ท่านมากนะครับก็คือเป็นเถ้าแก่ตัวจริงเป็นเถ้าแก่เต็มตัวเพราะไม่ต้องส่งยอดให้ใครไม่ต้องส่งเงินให้ใครนะครับ ก็คือท่านขายได้เท่าไหร่ ท่านก็ไว้ในกระเป๋าท่านเลยนะครับข้อที่3นะครับก็คือ ได้กำไรเต็มจำนวน ผมไม่แน่ใจว่าทางโดนใจเนี่ยเขาจะกำหนดสินค้าให้เหมือนถูกดีไหมหรือว่าเราไปรับสินค้าจากเขาแล้วเราก็มาตั้งราคาเอากำไรเองได้อันนี้ผมไม่มั่นใจเนาะแต่คิดว่ามันเป็นในส่วนของที่เราซื้อมาผมคิดว่ามันน่าจะตั้งกำไรเองได้นะครับ ก็คือไม่ต้องไปแบ่งใครด้วยก็คือได้ 100% เลยนะครับ ข้อที่4นะครับมีเทคโนโลยีนะครับรู้ต้นทุนรู้กำไรจากการสินค้าได้อย่างง่ายได้ด้วยระบบ น่าจะเป็นเครื่อง POS นะครับเครื่องโพสที่มาช่วยจำราคาสินค้านะครับอันนี้น่าจะเป็นตรงนั้นนะครับผม ข้อที่5ก็คือ มีสินค้าที่ส่งตรงถึงหน้าร้านท่านเลยนะครับเพียงแค่ท่านสั่งของจากโดนใจโดนใจ ก็มาส่งของที่หน้าร้านท่านเลยโดยที่ท่านไม่ต้องเดินทางนะครับไปซื้อถึงในเมืองหรือว่าในเมืองใหญ่ๆครับไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องเสียค่าน้ำมันรถด้วยนะครับข้อที่6นะครับต้นทุนราคาสินค้าเนี่ยสามารถแข่งขันกับตลาดได้เลยนะครับก็คือ ไม่แพงมากแล้วก็อาจจะมีราคาถูกกว่าท้องตลาดอะไรอย่างนี้เนาะคือสามารถแข่งขันได้นะครับทุกคนนะครับผม ข้อที่7นะครับมีที่ปรึกษาทางธุรกิจนะครับก็คือมีทีมงานนะครับของทางโดนใจเนี่ย ก็คือช่วยดูแลร้านให้มีมาตรฐานและสร้างยอดขายให้สูงขึ้นนะครับก็อันนี้ข้อดีข้อที่7เนาะส่วนมาข้อที่8นะครับขายสินค้าอื่นเพิ่มเติมได้อันนี้คือไม่ได้จำกัดเนาะ อาจจะเป็นสินค้าที่ชุมชนเนี่ย นิยมนะครับท่านก็เอามาขายได้นะครับก็คือไม่ได้จำกัดเหมือนถูกดีเนาะถูกดีก็คือจะขายเฉพาะในส่วนสินค้าของเขาถ้าคุณอยากขายเพิ่มที่ถูกดีไม่มีนะครับก็คือต้องบอกถูกดีให้ถูกดีหามาให้อันนี้คือท่านสามารถหามาขายได้เลยนะครับ ข้อที่9นะครับไม่มีความเสี่ยงก็คือ คำว่าไม่มีความเสี่ยงในจุดนี้ผมไม่มั่นใจว่าไม่มีความเสี่ยงในเรื่องไหนนะครับ อันนี้ก็อาจจะ ไม่ทราบเหตุผลว่า คือข้อดีคำว่าไม่มีความเสี่ยงคือผมขออนุญาตเนาะผมตีโจทย์ไม่ออกนะครับ <laughs> ว่าคำว่าไม่มีความเสี่ยงคืออะไรนะครับก็ลองท่านไหนที่สนใจลองสอบถามเพิ่มเติมนะครับที่เพจโดนใจที่ผมเอาขึ้นตั้งแต่ต้นๆให้ดูเนาะนะครับ ข้อที่10ก็คือเป็นร้านที่มีมาตรฐานสินค้าสดใหม่เสมอแน่นอนครับผมก็คือเป็นสินค้าห้างใหญ่นะครับก็คือ เขาก็รักษามาตรฐานของเขาอยู่แล้วนะครับ ต่อมานะครับมาดูกันที่ เงื่อนไขนะครับเงื่อนไขในการเข้าร่วมบ้างนะครับลงทุนสั่งซื้อสินค้ากับโดนใจ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเงินเรา นะครับ เงินเรา ลงทุนเองสั่งซื้อสินค้ามาขายเองนั่นก็คือคุณมีกำไรหรือว่าคุณไม่ต้องส่งเงินให้ใครนั่นหมายก็คือคุณลงทุนเองทั้งหมด 100% นะครับคุณเพียงแค่คุณน่ะสั่งซื้อสินค้าจากโดนใจแค่นั้นเองนะครับตามที่แคตตาล็อกที่ผมจะขึ้นให้ดูนะครับก็ ข้อต่อมานะครับก็คือผลตอบแทน 100% ไม่ต้องแบ่งกับใครนะ ไม่ต้องไปแบ่ง85 15 เหมือนถูกดีก็คือคุณรับเต็มๆเลย 100% แต่นะครับ โดนใจขอค่าบริการจากยอดขาย 0.5% ต่อเดือน แล้วก็มีวงเล็บบริการขั้นต่ำอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับซึ่งผมคิดที่ 0.5% เนี่ยก็คือ 1 เดือนคุณมียอดขาย 1 ล้านบาทนะครับถึงจะได้ 5,000 อันนี้ผมไม่ทราบเชิงลึกนะครับว่า เขามีการ คำว่าขั้นต่ำ 5,000 นั่นหมายความว่า เราต้องขายให้ได้ 1 ล้านหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะอันนี้คือเขามีวงเล็บว่าบริการขั้นต่ำนะครับทุกคนอันนี้ข้อนี้คือสงสัยอยู่นะครับถ้าเกิดท่านไหนสนใจจริงๆก็คือลองทักไปถามที่เพจได้นะครับ ข้อที่4ก็คือ โดนใจลงทุนตกแต่งร้านให้ไหมโอเค อันนี้มี ก็คือมูลค่า 1-4 แสนบาท ขึ้นอยู่กับขนาดพื้นที่นะครับ ก็จะมี SML แล้วแต่พื้นที่นะครับที่เราจะ ไป ขอขึ้นนะครับกับร้านนะครับ แล้วก็ที่ ผมไปศึกษามา อยู่ในเพจเนี่ยก็คือเขารับขึ้นทั้งร้านเก่าแล้วก็ร้านที่คนที่ยังไม่มีร้านอยากจะขึ้นร้านใหม่ด้วยนะครับ ทุกคนของโดนใจเนาะนะครับ หลังจากตกแต่งให้แล้วเนี่ยโดนใจตกแต่งให้เราแล้วก็จะมีการลงทุนอุปกรณ์ภายในร้านอีกนะครับ มูลค่า 1-4 แสนบาทขึ้นอยู่กับขนาดพื้นที่เช่นเดียวกัน SML นะครับผม ต่อมานะครับผม มาดูว่าโดนใจเนี่ยลงทุนอะไรให้เราบ้างนะครับ ที่เราพูดไปเมื่อกี้เนาะว่ามูลค่า 1-4 แสนบาทนะครับ แต่ก็คือ มันจะมีเพิ่มเติมมาอีกนะครับ ก็คือโดนใจเนี่ย ตกแต่ง ร้านให้ได้มาตรฐานนะครับ โดนใจจะมาทำร้านให้เรานะครับ ตกแต่งร้านให้เรานะครับ ข้อที่ 2 ก็คือจัดหาชั้นวางสินค้าจัดรูปแบบสินค้าให้นะครับ ข้อที่ 2 ข้อที่ 3 ก็คือจัดหาตู้แช่ให้นะครับ ก็คือจัดรูปแบบสินค้าให้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ที่ 4 ก็คือเครื่องคิดเงินอัตโนมัตินะครับ อันนี้คือโดนใจลงทุนให้เรา 4 รายการมูลค่า 3-7 แสนบาท แล้วแต่ขนาดของร้านอีกเช่นกันครับผม แต่ไม่รู้ว่าสัญญาเนี่ยมันเป็นยังไงนะทุกคนเขาไม่ได้ระบุในเพจนะครับว่าสัญญากี่ปีอะไรยังไงนะครับว่า เราต้องทำตามอะไรของเขาไหมอันนี้คือนี่ยังไม่ชัดเจนเนาะอันนี้คือผมเล่าตามที่เขาโปรโมทเขาประชาสัมพันธ์ผ่านเพจเฉยๆนะครับ ต่อมานะครับ มาดูข้อสุดท้ายแล้วกันนะครับ ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนของการที่จะเป็น partner นะครับกับ โดนใจนะครับผม มีอะไรบ้างนะครับ ก็คือขั้นตอนการเป็น partner เนี่ยก็จะมีทั้งหมด 11 ข้อด้วยกันนะครับ มาดูที่ข้อแรกกันเลยก็คือ เราสนใจเข้าร่วมโครงการเราก็ติดต่อไป ติดต่อผ่าน LINE เพจติดต่อผ่านแฟนเพจนะครับของโดนใจที่ผมเคยขึ้นให้ดูตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะครับ ก็ติดต่อให้เจ้าหน้าที่นะครับมา ลงสำรวจร้านค้าก็คือเขาก็จะให้เราแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะครับ เราต้องการขึ้นร้านแบบไหนร้านใหม่หรือร้านเก่านะครับเขาก็จะแล้วก็จะบอกค่อยให้บอกว่าเราสะดวกติดต่อเวลาไหนเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะติดต่อกลับมานะครับผม หลังจากที่เราคุยกับทางเจ้าหน้าที่เสร็จเนาะก็จะมีการลงมาสำรวจ ตัวสินค้าแล้วก็วิเคราะห์เก็บข้อมูลในพื้นที่นะครับ ว่าเป็นยังไงอะไรยังไงต่างๆนะครับก็จะมาวิเคราะห์นะครับ มีเจ้าหน้าที่ออกมานะครับ ข้อที่ 3 ก็คือพอเราโอเคตกลงเข้าใจกันแล้วนะครับ วิเคราะห์พื้นที่อะไรเสร็จสรรพนะครับ ก็เข้าสู่ขั้นตอนการสมัครเป็น partner โดนใจนะครับผม ข้อต่อมานะครับก็คือรอผลพิจารณานะครับในข้อ4เนาะรอผลพิจารณาร้านค้าว่าอันนี้คือไม่รู้ว่ารอนานขนาดไหนนะครับอันนี้คือเขาไม่ได้ระบุไว้เนาะนะครับข้อที่5ก็คือช่วยประสานแหล่งเงินทุน อันนี้คือชัดเจนแล้วก็คือว่าสินค้านะครับเขาลงทุนตกแต่งร้านให้ อะไรต่างๆให้จัดหาเชลฟ์หาตู้แช่หาอะไรให้แต่ตัวสินค้านะครับเราต้องซื้อจากเขาแล้วก็ถ้าเกิดเรามีเงินทุนไม่มากพอเราสามารถยื่นกู้แต่ไม่รู้ไปกู้กับแบงก์ไหนเนาะก็คือทางโดนใจเนี่ยบอกว่าจะประสานแหล่งเงินทุนให้นะครับทุกคน ข้อที่6นะครับรอการนัดหมายจากโดนใจเพื่อ สำรวจและวัดพื้นที่ร้านค้า ตอนข้อ2ยังไม่วัดเนาะไปเก็บข้อมูลเพื่อวิเคราะห์ข้อมูลเฉยๆนะครับ ข้อที่6ก็คือ นัดหมายเพื่อวัดร้านค้านะครับ ต่อมาข้อที่7นะครับก็คือจัดทำหลักประกัน เงินค้ำประกัน มาแล้ว ไม่รู้นะครับว่าค้ำขนาดไหน ค้ำกี่บาทอันนี้ไม่ทราบนะครับอันนี้คือเขาบอกมาเป็นขั้นตอนเนาะรายละเอียดเชิงลึกคือผมไม่รู้เนาะนะครับ ต้องถามกับโดนใจอีกทีหนึ่งนะครับผมข้อที่8นะครับปรับปรุงร้านตกแต่งร้านให้สะอาดสวยงามโอเคนะครับผมข้อที่9นะครับฝึกอบรมการบริหารจัดการร้านโดยเทรนเนอร์โดนใจนะครับก็จะมีการ ก่อนเปิดร้านเนี่ย ก็จะมีการ train ระบบการ ใช้ระบบในการซื้อขายสินค้าสั่งสินค้าอะไรอย่างเงี้ยใช้เครื่อง คิดเงินอัตโนมัติอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่านะครับ ข้อที่10นะครับ เปิดร้านโดนใจได้มาตรฐานนะครับก็คือเข้าสู่หลังจากที่อบรมเสร็จนะครับเราก็เปิดได้เลยนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายข้อ11ก็คือช่วยดูแลให้คำแนะนำในการดำเนินธุรกิจนะครับเหมือนเรามีโค้ชนะทุกคน เหมือนเรามีโค้ชในการทำธุรกิจนะครับก็จะเป็นเจ้าหน้าที่จากโดนใจที่จะชี้แนะนะครับแนวทางให้เรานะครับผม มาถึงณตรงนี้แล้วนะครับทุกคน เหนือสิ่งอื่นใดนะครับผม ได้มานำข้อมูลมาเล่าให้ฟังในเบื้องต้นตามที่ในเพจโดนใจนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ไว้ให้ท่านสามารถเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้เนาะ เพจโดนใจที่เขาเอามาลงนะครับแล้วก็รูปในลักษณะรูปแบบร้านค้านะครับที่เขาเอามาคือมันจะมีเปิดสาขาแล้วนะครับทุกคนมีสาขาที่เปิดแล้ว ขึ้นบ้างแล้วอยู่ในเพจเนาะที่เขาเอาลงนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับอยู่ในเพจโดนใจท่านสามารถ inbox ไปหาเจ้าหน้าที่ได้นะครับว่าไปพูดคุยไปถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เนาะ ก็คือวันนี้ผมก็เอามาฝากแค่ประมาณ4หัวข้อตามที่เขาเอาลงไว้นะครับผมก็เอาจากเขานั่นแหละมาเล่านะครับอย่างที่บอกไปเผื่อท่านไหนที่ไม่มีเวลาไปค้นคว้าค้นหาเหมือนผมเนาะผมก็มาเล่าในคลิปนี้ให้หมดเลยมีกี่ข้ออยู่ในเพจผมเอามาให้หมดเลยนะครับตามเล่าตามที่เขาลงไว้นะครับทุกคนส่วนรายละเอียดเชิงลึกนั้นนะครับ เป็นยังไงมีค่าปรับไหมมีหลักประกันเท่าไหร่นี้ผมไม่ทราบนะครับทุกคนนะครับท่านไหนที่สนใจเนาะก็ สามารถนะครับไปสอบถามเพิ่มเติมนะครับในเพจนี้ได้ครับผมครับสำหรับวันนี้นะครับผม คิดว่านะครับข้อมูลที่ผมนำมานะครับอาจจะเป็นประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับท่านที่ สนใจนะครับที่จะยกระดับร้านของท่านเองนะครับซึ่งทุกวันนี้ มันก็มีหลายบริษัทเนาะอย่างเช่นถูกดีเอยถูกดีมีมาตรฐานเอยอย่างที่ผมเข้าร่วมนะแล้วก็ตัวโดนใจเนี่ย เขาบอกว่าน่าจะเป็นของ Big C นะครับทุกคนนะครับน่าจะเป็นเครือ Big C นะครับที่มาทำในร้านโดนใจตรงนี้นะครับผมก็ หากท่านไหนสนใจนะครับก็ ลองนะครับสอบถามเพิ่มเติมได้เนาะครับสำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง A&N Channel นะครับเป็นกำลังใจให้กันเนาะสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
สาธุสาธุ ใครกด Subscribe ใครกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ร่ำรวยเงินทอง ให้มั่งมีสีสุข
กดเลยกดเลย